สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะก็เช่นเคยเหมือนเดิมทุกคลิปนะคะพูดเหมือนเดิมนะคะจะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนเมษายนปี 2565 นะคะนะ ธรรมดาค่ะเกริ่นเรียบร้อยแล้วก็ต้องเริ่มเลยนะคะที่การงานก่อนนะคะ ในเดือนนี้ งานของคุณน่ะ มันพร้อมที่จะเจริญก้าวหน้ามันพร้อมที่จะยิ่งใหญ่มันพร้อมแล้วที่จะเติบโต แต่ตัวคุณเองนั้น กลับมีปัญหา กับเพื่อนร่วมงาน กับคู่แข่ง ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันชกต่อยกัน อันนี้ชีวิตเข้าสู่ด้านมืดทันทีค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้ใหญ่พอคุณอ่านเกมขาดคุณวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ชีวิตคุณจะไปโรดมากเลยค่ะนี่ค่ะรุ่งโรจน์เลยค่ะ นี่ค่ะ คุณเป็นราชาถือเหรียญนะคะ ตัวที่มาประกบตัวนี้คือเป็น The Emperor นะแต่ข้างบนเนี่ยเป็น ห้าดาบ เนี่ย มันหนักตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น Hangman นะคะยังไงถ้าหากคุณชีวิตคุณเข้าสู่ด้านมืดเมื่อไหร่คุณวิ่งไปตามอารมณ์คุณเมื่อไหร่ ก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วค่ะต้องลงนรกแล้ว แต่ถ้าคุณอย่างที่บอกไปแล้วคือคุณเป็นมืออาชีพมากพอในงานของคุณนั้นจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งยวด ก็หมายความว่าคุณก็ขึ้นสวรรค์ไปเลยในเรื่องของงาน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง สักหน่อยนึงนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยนึง โดยเฉพาะเรื่องด้านอารมณ์ด้านของความรู้สึกอย่าเอามันนำเอาเหตุผลมันนำดีกว่า นะคะถ้าหากคุณทำได้แบบนี้แล้วการงานของคุณในเดือนนี้ผ่าน ทุกสาขาอาชีพค่ะสบายสบายรายได้งดงาม นะคะต่อไปเลยเรื่องการเงินดีกว่า ส่วนเรื่องการงานจะผ่านหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณนะคะ 50-50 นะ การเงินของคุณในเดือนนี้ดีมากเลยค่ะอย่างที่บอกไป นะคะคือ งานของคุณมันอุดมสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็ตามมาเช่นกัน ได้อย่างเว่อร์ได้อย่างเยอะบางท่านมีโชคมีลาภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับการเสี่ยงกับการเสี่ยงโชคแต่อย่างใดนะคะคือดูไพ่ไม่ดีขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไม่น่าจะเสี่ยงน่าจะมาจากลูก ความขยันของคนเองที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน นะคะ การวางแผนการใช้กลยุทธ์ต่างๆใช้ความสุขุมลุ่มลึกในการทำนะคะ <laughs> มีเกณฑ์ใช้จ่ายมันก็มีก็ให้ไปบ้างบริจาคบ้างทำบุญทำทานไปบ้างก็ควรจะดีมาก นะคะถ้ามีลูกน้องก็ให้ลูกน้องไปบ้าง ให้มีเยอะก็อาจจะเป็นน้ำปั่นอะไรเงี้ยเสื้อแจกเสื้อทีมกันคนละตัวก็ได้อะไรอย่างนี้ นะ <laughs> แต่อย่าลืมแบ่งเก็บนะคะได้มาเยอะนะคะเดือนนี้เงินคุณเข้าเยอะนะคะคนเกิดวันจันทร์นะต้องแบ่งเก็บเป็นเงินทุนสำรองชีวิตเอาไว้ใช้ในยามที่ทุกข์ยากจะพูดทุกคลิปจะได้เป็นนิสัยนะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพไม่ดี มันมีคุณอาจจะติดเชื้อโควิดนะคะในเดือนนี้นะ มาจากไหนมาจากนี่ค่ะเพื่อนร่วมงานของคุณแหละที่คุณ หมายหัวไว้ <laughs> ว่าจะทะเลาะกัน หรือ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยค่ะ เหมือนกับว่ามันยุ่งค่ะแล้วก็ อีลุงตุงนางกันแล้วเราก็เผลอไปติดเชื้อโควิดอะไรอย่างนี้ นะคะระวังโรคในช่องท้องระวังข้อเข่าข้อเท้า ระวังตรงนี้ นะคะมีโอกาสหายไหมมีโอกาสรอดไหมมีค่ะตัวจบเป็น The Star ไพ่ของความ ผาสุก ไพ่ของความที่ลดละเลิก ได้ทุกอย่างแค่นี้พอแล้ว นะอย่างนี้นะ ต่อไป เรื่องความรัก คนโสดในเดือนนี้ โอเคอยู่เดือนนี้คุณชีวิตคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงก็จริงอยู่ นะคะแต่การที่เราอยู่ที่บ้านนั่งนอนอยู่ที่บ้านอยู่ที่หอพักอยู่ที่บ้านเช่า ไม่มีโอกาสเจอนะคะเราต้องออกค่ะ ออกไปจากสถานที่เดิมๆที่เราเคยอยู่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะอาจจะมีการแนะนำให้รู้จักกัน แต่ในเดือนนี้ขอให้คุณคุยไปก่อนอย่าเพิ่งเอ่ยเป็นแฟนกัน ให้ข้ามเดือนนี้ไปก่อนเพราะมีไพ่ไม่ดีขึ้นมาตรงนี้ค่อนข้างแรง ปัญหาที่เข้ามากระทบคือ The Hangman นะคะคนห้อยหัว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะให้คุยๆไปก่อน พ้นเดือนนี้ไปแล้วก็ค่อยจีบกันค่อยห่อหมกกันก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ก็อยากให้คุณ คือปล่อยผ่านไปบ้างถ้าหากแฟนคุณจะไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆ ตัวคุณเองก็ถือโอกาสนี้นั้น ไปกับเพื่อนๆเช่นกันค่ะเป็นการ ดึงชีวิตความเป็นโสดของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งในขณะเดียวกันที่เรากลับมาที่บ้านก็มาพูดคุยกันกับแฟนว่าวันนี้เราไปกับเพื่อนมานะเราไปเจออย่างนี้มาเราไปพูดคุยกันเรื่องนี้มามันมีอย่างนี้จริงนะอะไรอย่างเงี้ยเอามาพูดคุยกัน นะคะถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะ ใช้ชีวิตกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกันที่ว่าถ้าหากว่าเราอยู่กินกันมานานแล้วความรักฉันหนุ่มสาวมันค่อนข้างจืดจางแต่มันอยู่ด้วยกันเพราะความผูกพัน ที่มีต่อกัน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยค่ะ ปล่อยไปบ้างตัวเราเองก็เหมือนกัน นะคะไม่ต้องไปจ้องจับผิดอะไรหรอกก็ถือโอกาสนี้ปล่อยแก่กันไปแล้วกัน นะคะทั้งคนหนุ่มคนสาวนะคะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะ ติติงคุณในหน้าไพ่นี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่บอกไปแล้วนะคะนั่นคือเรื่องของการ ทะเลาะกันในที่ทำงาน ทะเลาะกับ คู่แข่งที่เปิดร้านค้าคล้ายๆกันทำเหมือนกัน พยายามจะสยบเขาให้ได้คือด้วยการชกต่อยกันอย่างนี้ไม่ดีอันนี้เข้าโรงพยาบาลแน่นอน แต่แฮงแมนขึ้นมาอย่างนี้ไม่ดีเลยตรงนี้ เป็นตำแหน่งดูดวงออนไลน์ด้วยไม่ดีเลยแต่ก็โชคดีที่ว่าตรงนี้ก็เป็น The Empress ตรงนี้เป็น The Emperor ไพ่ราชาไพ่ราชินีก็เขายังชั่วหน่อยที่ว่าคุณน่าจะ เป็นมืออาชีพมากพอที่จะหยุดยั้งได้ นะคะแต่เรื่องที่ เด่นขึ้นมาเลยคือเรื่องการเงินค่ะราชากับราชินีขึ้นมานะคะราชาถือเหรียญขึ้นมานะคะ1เหรียญ6เหรียญขึ้นมาอย่างนี้ก็รายได้คุณงามมากในเดือนนี้แต่มาจากน้ำพักน้ำแรงไม่น่าจะมาจากการเสี่ยงโชค ไม่น่าเลยเพราะว่า ตัวนี้ขึ้นมานะคะที่อาจารย์วงให้เนี่ยตัวนี้แรงมากนะคะนะก็ อยากให้คุณใช้ชีวิตอย่างสบายๆ balance ชีวิตตัวเองให้ได้แต่เดือนนี้แน่นอนค่ะชีวิตคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน บางท่านบางคนเดินดวงจรนะคะ แต่ก็เหมือนก็ทำประจำอยู่แล้วก็ไม่ได้ อะไรกับมัน แต่ขอให้คุณระวังเรื่องงานนิดนึงกับคู่แข่ง กับเพื่อนร่วมงานก็พอแค่นี้ตัวอื่นดีหมดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งระวังติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะ มันจะรอดหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะ ประพฤติปฏิบัติตัวให้เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้น ทำได้มากก็รอดละค่ะ นะ หมดแล้วจริงๆเรื่องที่จะเตือนสติคุณเรื่องที่จะติติงคุณก็ได้บอกไปหมดแล้วนะคะไพ่ที่หงายขึ้นมาตรงนี้อาจารย์ไม่ ได้ตัดขั้นตอนการสับไพ่แล้วก็การ หยิบไพ่ขึ้นมานะคะตรงนี้ขอเป็นความลับ นะคะอาจารย์ขอเป็นความลับนั่นเอง <laughs> มันมีอะไรจะพูดแล้วจริงๆนะคะถ้ามีเสียงอะไรก็ รบกวนเข้ามาในคลิปก็เพราะว่าอาจารย์ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ซื้อไมค์มาใหม่ก็ตั้งค่าไม่เป็นค่ะไม่รู้จะลดเสียงอะไรยังไง ก็ไม่น่าจะรำคาญมากเนาะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ